ถวายความเคารพ พระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงหน้าวันยหัตถ์ มือลง เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้า วันยหัตถ์ มือลง
ทัพไทย วันยุทธหัตถี พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า นายธวัชชัยนามสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ประกอบด้วยการพัฒนาชายฝั่งทะเลมั่นปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติ
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ที่ระลึกในการทำกิจกรรมจิตอาสา ในวันนี้ด้วยนะคะ
ยานันแลนนันแลนไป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 
กิจกรรมเรียบร้อยต้องขอเรียนเชิญเลยนะครับ